Infant Safety Tag มอบความอุ่นใจให้คุณพ่อคุณแม่ ด้วยระบบติดตามตัวทารกที่ทันสมัย เมื่อคุณแม่มาคลอดที่โรงพยาบาล ทางโรงพยาบาลจะมี Baby Tag ใส่ให้กับลูกน้อย และคุณแม่ทุกคนเพื่อความแม่นยำค่ะ เพียงแค่คุณแม่และทารกอยู่ใกล้กัน สามสิบ เซนติเมตร แท็กจะส่งเสียงเพลงเพื่อยืนยันว่าเป็นคู่ที่ตรงกัน ระบบจะส่งเสียงเตือนทันทีเมื่อตรวจพบว่าแท็กทารกไม่ตรงกับคุณแม่ หมดความกังวลเด็กสลับตัวเหมือนในหนัง เพราะเมื่อพี่พยาบาลพาลูกน้อยมาส่งให้กับคุณแม่ที่ห้องพัก จะมีเสียงดนตรีดังขึ้นแบบนี้ โรงพยาบาลใส่ใจคุณแม่ที่มาคลอดทุกท่าน เพราะความปลอดภัยของทารกคือสิ่งสำคัญของโรงพยาบาลเรา